ชอบไอยู
โอ้ย
ผมชอบกาโฮ
ค่ะ
ช่วยเล่าเบื้องหลังของการเลือกใช้ชื่อชาติพัฒนากล้า
โอ้โหคำถามแต่ละอย่างโดนมากทั้งนั้นเลยอ่ะคุณกรณ์ถามปุ๊บก็ต้องตอบเลยห้ามมีเวลาคิดใช่
ใช่ใช่ ห้ามยืดเยื้อ ห้ามทำตัวเป็นคนแก่เอาเลย
ถูกต้องคริปโตหรือหุ้น
พูด
กิมจิหรือไก่ทอด
กิจิ
ประยุทธ์หรือประวิตรคะ
โอ้โห
โอ้โหคิดไม่ได้แล้วคุณกรณ์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการ Vlog with นักการเมือง เป็นรายการที่จะพาไปเดินเที่ยวกินเล่นนะคะ กับนักการเมืองต่างๆ ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ นักการเมืองที่เราจะไป Vlog ด้วยเนี่ยก็เรียกได้ว่าพูดไปเนี่ยหลาย ๆ คนก็ต้องรู้จักเป็นที่แน่นอนค่ะ เพราะว่าเขานะคะได้รับฉายาว่าเป็นถึงรัฐมนตรีคลังโลกเลยทีเดียวค่ะ พูดแบบนี้แล้วก็เรียกได้ว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยคงจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยจะไป Vlog กับใคร วันนี้ค่ะเรามา Vlog กับหนุ่มที่เป็น businessman นะคะ นั่นก็คือคุณกรณ์ จาติกวณิชจากพรรคชาติพัฒนากล้านั่นเองค่ะ
สวัสดีครับคุณอาณา
สวัสดีค่ะคุณกรณ์
ดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ออฟฟิศเก่าผมตอนผมเริ่มทำธุรกิจ24 25เนี่ยผมเปิดออฟฟิศอยู่ที่นี่นะ
โอ้
นี่คืออาคารสีลมคอมเพล็กซ์
ที่นี่เลย 24 25 ก็เท่ากับว่าตอนนั้นคุณกรณ์ที่
ใช่ ตึกเขาเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ
เริ่มเปิดออฟฟิศ
แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเพิ่งเริ่มมีรถไฟฟ้า
ค่ะ
BTS พูดแล้วมีความรู้สึกแก่ไหมนะแล้วตึกนี้เนี่ยเป็นตึกแรกที่มีทางเดินเชื่อมจากตึกไปถึงสถานี
<laughs> ค่ะ ก็แสดงว่าตรงนี้เป็นย่านที่เรียกว่าไฮโซไฮซอเลยสมัยนั้น
มันเป็นย่านการเงินมันก็ไม่ใช่ถึงกับเป็นย่านไฮโซย่านคนทำงาน
ย่านคนทำไมก็เลยจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะหน่อย
นะครับ ใช่แล้วก็ร้านค้าละลายทรัพย์ก็อยู่ไม่ไกลใช่ไหมครับแถวนี้เนี่ยสมัยก่อนหน้านั้นก็คือเป็นสถาบันการเงินเกือบทั้งหมดแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับเพราะว่าข้ามถนนไปไม่ไกลก็มีพัดพงใช่ไหมครับมีสีลมซอยต่างๆเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน
<laughs> ค่ะ ได้เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะให้คุณกรณ์นำเลยค่ะ
ครับผม
ตรงนี้นะคะเราก็อยู่ที่สีลมก็เรียกได้ว่าตึกนี้เป็นตึกที่ทำงานเก่าของคุณกรณ์เลย
ใช่ครับ
ค่ะก็คือเรียกได้ว่าคุณกรณ์เนี่ยกลับมาจากต่างประเทศใช่ไหมคะก็มาเปิดบริษัทเป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ค้าหุ้นเขาเรียกบริษัทหลักทรัพย์นะครับนั่นเป็นช่วงที่ต่างชาติเองเขาก็เริ่มให้ความสนใจในการที่จะมาลงทุนในบ้านเราไม่มีบริษัทหลักทรัพย์อื่นที่รู้ว่าจะต้องติดต่อ
ค่ะ
ทำธุรกิจกับนักลงทุนต่างชาติเขายังไงแต่ผมทำงานนั้นมาหลังจากเรียนจบปุ๊บผมเข้าทำงานเลยทางด้านนี้โดยตรงนะครับอยู่ที่นั่นมาประมาณ2
ค่ะ
ปี
ตอนนั้นเปิดบริษัทตอนอายุประมาณเท่าไหร่อะคะคุณกรณ์
24
ก็เหมือนเด็กจบใหม่เลย
จริงๆผมจบ21
คุณผู้ชมคะนี่ก็เท่ากับว่าคุณกรณ์เปิดบริษัทตอนอายุ24ก็เท่ากับดิฉันตอนนี้ค่ะเพราะอายุ25แล้ว <laughs> นะคะก็ยังไม่ได้เปิดบริษัทเป็นของตัวเองก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าชื่นชมมากๆ
ก็สมัยนี้ก็คือถือว่าเกือบจะเป็นเรื่องปกตินะครับในยุคสตาร์ทอัพเนี่ยนะฮะที่คนรุ่นใหม่จบมาก็จะมีธุรกิจของตัวเองแต่ยุคสมัยนั้นก็ถือว่าท้าทายนิดนึงนะครับเพราะว่าคนไม่คุ้น
ค่ะ ค่ะ
นะจะไปติดต่อกู้ยืมเงินจะไปติดต่อ ชวนคนมาทำงานนะครับเราก็ต้องไปโน้มน้าวเขาเพื่อให้เขามั่นใจในตัวเราแต่ด้วยความที่ผมตัวสูง
ค่ะ
193 เซนก็อาจจะทำให้ง่ายขึ้น
แต่ตัวสูงจริงๆอ่ะดูโตมากๆนะคะเพราะว่านา160ค่ะคุณกรณ์193
ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่ายุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นยุคทองจริงๆไม่ว่าอยู่ในสาขาอาชีพอะไรเนี่ยอสังหาริมทรัพย์ก็บูมอุตสาหกรรมก็บูมสายการเงินก็บูมนะครับคือเราก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่ามีโอกาส
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่คนในอาชีพผมเนี่ย สื่อเขาเรียกว่ามนุษย์ทองคำก็เป็นเพราะเป็นยุคที่มีการจ่ายโบนัสกันมโหฬาร
ค่ะ
จริงๆก็ผมมีส่วนเพราะว่าผมเป็นบริษัทแรกตอนนั้นที่ประกาศการจ่ายโบนัสให้กับพนักงานปีหนึ่งเนี่ย36
ค่ะ
เดือน นะ 36เดือน
36 เดือนก็เท่ากับประมาณ
3 ปี
3 ปีคุณผู้ชมได้โบนัสกันกี่เดือนคะ
ใช่ เราก็มีหลักคิดของเราว่ามันเป็นธุรกิจบริการ กำไรเยอะคืนผู้ถือหุ้นก็ส่วนหนึ่งที่เหลือเนี่ยควรที่จะเป็นรางวัลให้กับคนที่เป็นคนให้บริการก็คือพนักงานความจริงเนี่ยประกาศ36
พนักงาน
เดือนออกไปเนี่ยคู่แข่งเราเคืองนะเพราะว่าเป็นแรงกดดันให้กับเขาผมก็เลยไม่กล้าพูดความจริงว่า บางคนเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ได้แค่36 เดือนนะมีบางคนได้100 เดือนก็มี
โอ้โห
นะคือมันขึ้นอยู่กับ performance นะขึ้นอยู่กับผลงาน
คือ 100 เดือนเนี่ยก็เท่ากับว่าสามารถที่จะแบบตั้งตัวได้เลยนะคุณกรณ์
เท่าเกือบ 10 ปีเงินเดือน
<laughs> ใช่สุดยอดมากเลยนะคะ
ใช่ แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกปีนะแต่มันก็อยู่ในระดับนั้นอยู่หลายปีเหมือนกันครับช่วงนั้นเศรษฐกิจไทยโตมาก
อ่า
แล้วก็โตอย่างรวดเร็วเราเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการพัฒนาที่รวดเร็วมากที่สุดในโลกเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้เต็มที่สมัยนั้นเนี่ยใครไปเรียนเมืองนอกเมืองนอกไม่สนใจครับทุกคนอยากกลับมาบ้านเราหมด
ค่ะ
เพราะไม่มีที่ไหนเขามีความรู้สึกว่าให้โอกาสเขาแต่วันนี้มันกลายเป็นมีวาทกรรมอยากไปอยู่เมืองนอกบ้างอะไรบ้างซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ผมมองว่าสำคัญเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างโอกาสเลยคิดว่าเนี่ยเป็นประเด็นที่ท้าทายทำยังไงให้ไม่ใช่แค่คนรุ่นใหม่แต่คนไทยทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าให้มันมีความคึกคักมันมีโอกาสทางเศรษฐกิจซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราของดีเยอะมาก
อืม ค่ะ
ไม่ได้อยู่เพียงแค่บนถนนสีลมอยู่ทุกที่ตอนนี้เป็นเรื่องฮิตนะครับเรื่องของเศรษฐกิจสายมูอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะคุณกรณ์ฮิตมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็หมู่
อย่าไปมองเพียงแค่ว่ามันเป็นเรื่องงมงายจริงๆมันเป็นกระแสหลักโลกซึ่งเรามีเยอะ
ค่ะ
ของเรามีเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะแปลงมันเป็นโอกาสการทำมาหากินได้ไทยบ้างใช่
ไอ้ไข่ใช่ไหมคะที่ว่าแบบว่า
ก่อนหน้านั้นก็มีจตุคาม
จุดประทัดนั้นใช่อันนี้ยังเป็นยุคที่ทันอยู่ค่ะ
นะฮะ แม้แต่อย่างในกรุงเทพเนี่ยครับเห็นไหมนักท่องเที่ยวจีนเริ่มกลับมาเนี่ยเขาก็ไปที่ท้าวพระพรหมกันใช่ไหมครับ
ที่ว่าจ้างนางรำ 100 กว่าคนใช่ไหมคุณกรณ์
ใช่ถูกต้องนั่นแหละครับนั่นคือสายมูทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเราควรที่จะผลักดันให้กลายเป็นโอกาสของคนรุ่นใหม่
คุณกรณ์คะนี่เจอป้ายพอดีเลยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ยกเลิกแบล็คลิสต์บูโรหรือระบบสินเชื่อ
ก่อนอื่นนี่คือป้ายที่แสดงให้เราเห็นว่าเรากำลังเข้าสู่ฤดูกาลการเลือกตั้งละ
ใช่ค่ะ
ใกล้แล้วนะครับเราก็จะเริ่มเห็นป้ายแบบนี้อันนี้เนี่ยก็เป็นป้ายของพรรคชาติพัฒนากล้านะครับแล้วเราก็ตัดสินใจว่าเราจะไม่ติดป้ายเฉยๆป้ายทุกป้ายของเราเนี่ยเราจะนำเสนอ แนวความคิดว่าเราจะทำอะไรให้กับประชาชนเรื่องแรกที่เรานำเสนอเลยก็คือยกเลิก Blacklist Bureau หรือระบบสินเชื่อ คนโดยเฉพาะคนสีลมนี่ถกเถียงกันในประเด็นนี้มากนะครับบอก
ค่ะ
เราก็จะบอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ยกเลิกบูโร เพียงแต่ว่าระบบที่มันมี blacklist เนี่ยมันทำให้คนจำนวนมากไม่สามารถที่จะเข้าถึงเงินกู้ในระบบได้ทำให้เขาต้องไปกู้จากนายทุนนอกระบบเสาไฟฟ้ามีไหมสติ๊กเกอร์ติดอยู่แถวนี้นะครับ
ใช่ไหมคะแบบกู้นอกระบบ
ซึ่งดอกเบี้ยมันอยู่ไม่ได้ครับ คือเดือนละ 20%เนี่ยนะไม่มีทางที่จะทำมาหากินโดยสุจริตแล้วมีชีวิตที่ดีได้ เราก็เลยบอกว่าด้วยเทคโนโลยีเนี่ยมันมีระบบและวิธีการในการที่จะประเมินความน่าเชื่อถือทางการเงินของคนเนี่ยโดยใช้ Data ข้อมูลอื่นๆ ไม่ได้ใช้ระบบ Blacklist แล้วก็จะทำให้เป้าหมายของเราคืออะไรก็คือคนไทยทุกคนเนี่ยจะได้มีโอกาสสำคัญโอกาสหนึ่งก็คือโอกาสทางการเงิน
อ๋อค่ะ
กู้ยืมเงินได้แล้วเราไม่ได้พูดถึงแบบเงินล้านเงิน10 ล้านนะครับเราพูดถึงพ่อค้าแม่ขายเนี่ยทุกๆวันเนี่ยเขาจะมาผัดข้าวแกงขายให้กับเราหมูปิ้งข้าวเหนียวลูกชิ้นเนี่ย
ค่ะ
เขาต้องไปจ่ายตลาดไปซื้อวัตถุดิบไปซื้อสินค้ามาเพื่อมาปรุงมาแต่งเพื่อที่จะมาขายเรา แต่ถ้าเขาไม่สามารถที่จะมีเงินทุนหมุนเวียนในอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรมกับเขาได้เนี่ยเขาก็จะอยู่ไม่ได้ วันๆต้องพึ่งนายทุนนอกระบบเนี่ยหามาได้เท่าไหร่ก็ต้องคืนเป็นดอกเบี้ยเหลือกลับบ้านนิดเดียว มันอยู่กันยาก
ค่ะ คุณกรณ์คะเรามาถึงสีลมกันขนาดนี้จะไม่พูดเรื่องไลฟ์สไตล์ชีวิตส่วนตัวเนี่ยคือเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะ คุณกรณ์ด้วยความเป็น look แบบนี้เป็นดูเป็น businessman มากๆ ในสภาก็ดูขรึมสุดๆ พูดแต่เรื่องตัวเลข คุณกรณ์มี moment ที่แบบ hang out อะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
ความจริงสีลมเนี่ยมันเป็นช่วงกลางวันเป็นที่ทำงาน
ค่ะ
ช่วงกลางคืนเนี่ยมันเป็นแหล่งเที่ยวนะครับตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนก็เป็นอย่างนั้น ช่วงกลางวันนี้แน่นอนที่สุดถ้ามาตอนพักเที่ยงนะฮะคนเดินเพียบเลย แล้วก็จะมีพ่อค้าแม่ขายเดี๋ยวนี้จะหายไปเยอะที่ริมทางถนน
ค่ะ
แต่พอตกค่ำเนี่ยคนทำงานก็กลับบ้านไปนักท่องเที่ยวก็มา ซึ่งแน่นอนที่สุดฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็มีแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกอยู่แล้วนะครับก็คือพัฒน์พงษ์ธนิยะนะฮะผมทำงานอยู่ที่สีลมเนี่ยธนิยะก็คือแหล่งท่องเที่ยวของชาวญี่ปุ่นนะฮะส่วนพัฒน์พงษ์ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวฝรั่งแม้แต่ไม่ต้องฝรั่งอ่ะคนไทยไปเที่ยวธนิยะนี่ก็ยังรู้สึกลำบากใจเลยประมาณนั้น
ค่ะ อ่า เหมือนไม่ใช่ประเทศไทย
มันเหมือนกับเขาไม่ค่อยต้อนรับเลยซ้ำไปอะไรแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเลยเนี่ยสำหรับวัยรุ่นนะฮะรวมถึงผมด้วยในช่วงสมัยนั้นเนี่ยก็แล้วก็ยังดังอยู่แต่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือสีลมซอย
เหมือนไม่ใช่ที่ของเรา
4 ซึ่ง
แล้วเป็นสไตล์ยังไงอ่ะคุณกรณ์ร้านที่ชอบนั่งร้านแบบตื๊ดเลย
มันเป็น
dance เลยหรือว่า
มันก็คือนึกภาพนะครับมันก็คือเดินเข้าไปในตรอกสีลมซอย
ชิล
4เหมือนกับที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยแล้วก็มันจะมีบาร์อยู่สองข้าง
ๆค่ะ
นะฮะผมจำไม่ผิดเนี่ยสุดซอยเลยเนี่ยก็จะมีเหมือนกับเป็นกึ่งบาร์กึ่ง dance กึ่งดิสโก้
ก็เดินกันมาสักพักแล้วคุณกรณ์ก็มาหยุดกันที่ร้านไก่เกาหลีนะคะทำไมคุณกรณ์จะต้องพามาทานไก่เกาหลีด้วยคะวันนี้
ร้านนี้อร่อยมากครับสมัยผมทำงานอยู่แน่นอนที่สุดไม่มีร้านไก่ทอดเกาหลี
ค่ะ
ยังไม่มีความนิยมอะไรๆที่เกี่ยวกับเกาหลีเลยนะครับแต่ยุคสมัยนี้เนี่ยก็ทุกคนกลายเป็นติ่งเกาหลีไปหมดแล้วนะครับรวมถึงผมด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะรวมคุณกรณ์ด้วยมาถูกทางแล้วเพราะว่านายเองก็เป็นเกาหลีเกาใจชอบดูซีรีส์ไหมคะคุณกรณ์
ผมเริ่มตั้งแต่การดูซีรีส์จากนั้นเนี่ยก็คือชอบเพลง Original Score ของเขานะตามไปฟังเสร็จแล้วก็ตามไปดูพวกศิลปินต่างๆนะครับไปดูเพลงอื่นๆของเขาเลย
โดนตก
ล้นไปถึงวงต่างๆตั้งแต่ BTS ล่าสุดก็มาถึง
ค่ะ
New Jeans อะไรพวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเกือบเรียกว่าครบวงจรแล้ว
<laughs> คุณผู้ชมคะเป็นการพูดเรื่องการดูซีรีส์เกาหลีเป็นการพูดเรื่องการดูวงนักร้องหรือวงไอดอลต่างๆได้อย่างสุขุมสุภาพและนุ่มลึกมากปกติเราต้องกรี๊ด
ไม่มีกรี๊ด ไม่มีกรี๊ดแต่ว่า
คุณกรณ์ต้องกรี๊ดอ้าวอย่างนี้นะคะดู BTS ดู GOT7 หรือวงโปรดของดิฉัน Blackpink
ของผม อ๋อแน่นอนที่สุดอยู่แล้ววันก่อนผมเพิ่งดูเนี่ยเมื่อวานนี้เองเพิ่งดูวูดดี้เขาสัมภาษณ์ลิซ่าโอ้น่ารักมากแสดงถึงความน่ารักของตัวน้องลิซ่าเขาอะ
ใช่ค่ะ เริ่มมีวีดนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
น่ารักนะคะเริ่มมีวีดนิดนึงอะตอนนี้วงในดวงใจดีกว่าค่ะตอนนี้มีไหม
ฟังและชอบตั้งแต่แรกเลยนี่ก็คือ BTS แล้วด้วยเพลง Dynamite เนี่ยเป็นเพลงที่ผมมีความรู้สึกว่าสากลมาก
ค่ะ
แล้วก็ชอบส่วนนักร้องคนอื่นๆเนี่ยก็อย่างที่ว่าผมชอบ IU
โอ้ย
ผมชอบกาโฮ
ค่ะ
แล้วล่าสุดมาดูคลิปเปิดตัว Ditto ของ New Jeans นี่ผมต้องยอมรับเลยว่านี่แบบชอบมาก
ดี วงการชายแท้ทุกคนดูหมดค่ะมีข้อมูลมานิดๆหน่อยๆค่ะคุณกรณ์ว่าคุณกรณ์เนี่ยดูซีรีส์เนี่ยดูแบบวิเคราะห์เจาะลึกเลย
จริงเลย เพราะว่าผมว่าเขาตั้งใจเขียนนะคือเกาหลีนี่มันสุดๆนะครับเพราะว่าสมมติมันมี50ตอนเราดูตอนที่3เนี่ยเรามีความรู้สึกโอ้โหมันน่าจะจบได้แล้วอ่ะ
ใช่ใช่แล้วค่ะ
มันจะมีเรื่องอะไรอีกตั้ง57ตอนอะไรประมาณนี้แต่มันก็พีคได้ไปเรื่อยๆนะผมว่าตรงนี้มันเก่งจริง
คือเขาเขียนล้อกันมาเก่งมาก
ใช่ครับมันหมายความว่าเรื่องนี้ดราม่าเรื่องนี้มันก็จะจบโดยเร็วแล้วเดี๋ยวก็มีดราม่าใหม่
ค่ะ ใช่
ปรากฏ
ซีรีส์เกาหลีจะเป็นประมาณนี้คือด้วยการที่วันนี้เราก็มาทานอาหารเกาหลีก็มาจากหนึ่งที่เราดูในซีรีส์เกาหลีด้วยมันก็คือซอฟต์พาวเวอร์อย่าง
ใช่ ใช่ ใช่ครับซึ่ง
แล้วอย่างคุณกรณ์มีนโยบายหรือแนวทางไหมคะเรื่องซอฟต์พาวเวอร์
มันก็ทำให้ผมย้อนกลับไปศึกษาดูว่าเขาทำได้ไงเพราะว่าผมเนี่ยจำได้ยุคที่ผมเริ่มทำงานอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยก็พบเจอคนเกาหลีบ้างในวงการการเงินแล้วภาพลักษณ์ของเกาหลีตอนนั้นเนี่ยคือติดลบ
ใช่เพราะว่าเคยทราบมาบ้างค่ะ
คือ ติดลบแล้วโดยเฉพาะผู้ชายจะไม่มีมารยาทจะค่อนข้างกากะแล้วก็ใช้ความรุนแรงไม่มีเสน่ห์นะแต่เอ๊ะเขาทำยังไงที่เขาแบบพลิกภาพลักษณ์ของเขาเลยกลายเป็นโอ้โหหญิงสาวทั่วโลกนิยมชมชอบหนุ่มเกาหลีเนี่ยมันเป็น
อืม ค่ะ
เรื่องที่สำหรับผมเนี่ยเกือบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ย้อนกลับไปดูว่าเกาหลีเนี่ยเขามีเจตนาตั้งใจทางนโยบายของรัฐบาลเลยนะฮะเริ่มตั้งแต่ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยเกาหลีก็โดนด้วย
ค่ะ
คือไทยเจ๊งเกาหลีก็เจ๊งนะครับแต่วันนั้นเนี่ยเขาตัดสินใจบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยเขาจะหันมาให้ความสำคัญกับการพัฒนาสิ่งที่เราเรียกกันวันนี้ว่าซอฟต์พาวเวอร์เศรษฐกิจสร้างสรรค์
ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นความสำเร็จ
มากๆครับ 20 ปีไม่ถึงด้วยเริ่มเห็นผลตั้งแต่ประมาณปีที่ 6 ปีที่ 7 นะครับแต่มาถึงวันนี้เนี่ยว่าครองโลกแล้วนะตอนนี้นี่กลายเป็นประเทศที่ถือว่าคูลที่สุด
ค่ะ เป็นความสำเร็จจากการวางแผนหรือเรื่องบังเอิญเรื่องนี้
วางแผนครับแน่นอนคือรัฐบาลตั้งกองทุนขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมรัฐบาลออกกฎหมายอย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาช่วยส่งเสริมภาพยนตร์เกาหลีด้วยการกำหนดโควต้าโรงหนังเกาหลีเนี่ยอย่างน้อยกี่ชั่วโมงจะต้องฉายหนังเกาหลีเท่านั้น
อ๋อ
นะครับอะไรแบบนี้เขามีแฮนดิแคปให้เขามีตัวช่วยตัวดันแล้วก็ส่งเสริมทางด้านภาษีร่วมลงทุนและอื่นๆมันเกิดจากการวางแผนแต่แน่นอนที่สุดเนี่ยมันก็ต้องมีความสร้างสรรค์ในตัวคนด้วยนะครับซึ่งนี่คือจุดแข็งของประเทศไทยเพราะความจริงคนไทยนะผมว่าโดยธรรมชาติมีความสร้างสรรค์
คนไทยเป็นคนตลกนะคะ
คือบางทีหลายเรื่องฮะเราจะเจอในโซเชียลผมคิดได้ยังไง
ใช่ไหมคะแบบมีมีมมีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
คือจะมีประโยคนึงคิดได้ยังไงคือคราวนี้เนี่ยมันก็เหลือแค่การส่งเสริมการสนับสนุนเพื่อที่จะแปลงไอ้ความสร้างสรรค์ของเราให้เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจและความจริงเนี่ยแม้แต่เวลาเราค้าบุญเก่าค้าประเพณีวัฒนธรรมเดิมๆนั่นก็คือความสร้างสรรค์ของบรรพบุรุษเรานะแต่วันนี้เนี่ยเราต้องสร้างความสร้างสรรค์ของเราเองในยุคสมัยนี้นะครับเพื่อให้เป็นโอกาสให้กับทุกคน
ค่ะ แต่พอมานั่งทานข้าวกับคุณกรณ์จริงๆวันเนี้ยก็จะรู้สึกว่าคุณกรณ์เองเป็นคนที่ค่อนข้างวัยรุ่นมากทันสมัยมากจริงๆ แต่ว่าด้วยภาพลักษณ์ที่ว่าเราแจ้งเกิดด้วยกับพรรคที่เป็นพรรคเก่าแก่ มันอาจจะทำให้ภาพลักษณ์เราเนี่ยดูโตเกินไปหรือเปล่าคะอย่างนั้นมันก็มีส่วนไหมอะ
อ ย่าโทษพรรคเลยครับผมคิดว่ามันก็คือตามวัยด้วยบางส่วนแล้วก็พอดีผมก็มีลูกวัยเดียวกันกับนานาเลยนะครับใช่ครับ23กับ 25เท่ากันวันนั้นผมก็จะพูดคุยคุกคีอยู่กับเขา
จริงเหรอคะ โอ้ยเท่าๆกันเท่ากันเลยค่ะ ค่ะ
เรียนรู้เรื่องใหม่ๆจากเขานะครับลูกชายชอบเล่นเกมเมื่อคืนก็นั่งคุยกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องของกระแสความนิยมเกมประเภทชนิดต่างๆลูกสาวผมเขาก็สนใจเรื่องทั่วไปก็มีอะไรก็พูดคุยแลกเปลี่ยนก็ทำให้เราทันต่อยุคสมัยบ้าง
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันก่อนดีกว่า เกมแรกค่ะ เราชื่อว่าคำถามคำใจนะคะ เป็นเกมที่เกี่ยวกับเอาคำถามที่อยู่ในโลกออนไลน์ หรือคำถามที่มันอยู่ในใจเนี่ยออกมาถามคุณกรณ์กัน
เดี๋ยวก่อนผมป๊อกกี้ชิ้นหนึ่งก่อน
โอ้โห ต้องทานแล้วเพราะว่ามันน่าทานมากคุณกรณ์
ชักตื่นเต้นละ
<laughs> ต้องตื่นเต้นแน่นอนคุณกรณ์เพราะว่าอันนี้เลือกมาแบบ
เอาไทยก่อนได้ไหม
ได้เลยค่ะ แรนดอม 3 คำถามค่ะ ให้คุณกรณ์จับนะคะ
โอเคเอานี้ โอเค
รู้สึกยังไงที่ได้รับฉายาว่าหล่อโย่งคะ
อย่างน้อยหล่อครับ
อ่ะอย่างไรก็ยังมีหล่อเนาะ
เอาหล่อไว้ก่อน ส่วนโย่งก็ช่วยไม่ได้นะเรา193เซน
อุ๊ย
อีก7เซน2เมตรแล้วนะครับ
<laughs> แต่ว่าสูงจริงค่ะ
เอาว่าที่ชัดเจนก็คือโย่งแน่นอนส่วนหล่อแล้วแต่รสนิยม
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปคำถามที่ 2 กันเลยค่ะ สุ่มอีกเช่นเคยนะคะซองเหมือนซองผ้าป่าดิฉันคิดว่าทีมงานจะไม่ให้ดิฉันทำบุญตอนแรก
อันเนี้ย อันบนเลย
ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะเห็นว่ายาวมาก
ช่วงเวลาไหนในชีวิตที่คิดว่าเป็น turning point ของคุณกรณ์
อ๋อเมื่อกี้ก็แอบพูดไปแล้วหรือเปล่า
โอ้ ผมยังเดินมาในเส้นตรงอยู่เลยไม่เคยมี turning point turning point จริงๆก็น่าจะเป็นวันที่ตัดสินใจลงสมัครเป็นสส ชีวิตเปลี่ยนแล้วก็ยังไม่บอกว่าเปลี่ยนในทางที่ดีหรือไม่ดีอันนี้เวลาเป็นตัวพิสูจน์แต่ก็โอเคครับถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนั่นคือ
ค่ะ
turning point
แต่ก็ happy กับการที่เปลี่ยน look จากผู้บริหารเองมาสู่นักการเมือง
happy มากครับ
การทำงานแตกต่างกันไหมคะ
ต่างกันมากครับเอาโดยสรุปง่ายๆเลยเนี่ยก็คือเวลาเราทำธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
เราแค่ต้องการที่จะดูแลลูกค้าคนอื่นเราไม่ได้ต้องสนใจขอให้ลูกค้าพอใจกับเราแต่เวลาเป็นนักการเมืองเนี่ยเราต้องดูแลทุกคนซึ่งความต้องการหลากหลายมากความคิดเห็นก็หลากหลายมากแต่เราไม่สามารถมองข้ามใครได้เลย นั่นคือความต่างแล้วก็สาเหตุที่การเมืองท้าทายกว่ายากกว่าแล้วก็สนุกกว่าด้วย
กดดันไหมคะเวลามีดราม่าต่างๆมากมายเลยคือนะว่านักการเมืองทุกท่านต้องเจออยู่แล้ว
ไม่เท่าไหร่นะคือเอาเข้าจริงเนี่ยเราก็จะเริ่มแยกแยะได้นะครับระหว่างการวิจารณ์ที่เป็นการวิจารณ์แบบสร้างสรรค์กับการวิจารณ์ประเภทแบบต้องการที่จะกลั่นแกล้งเรา
Discredit บ้าง
discredit ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปกังวลกับกลุ่มพวกที่มีเจตนา discredit ผมเนี่ยใส่ใจมากกว่ากับคนที่เขาอาจจะไม่เห็นด้วยหรือตำหนิความคิดหรือการกระทำของเราบางอย่างจากใจของเขาซึ่งผมก็จะเอากลับมาคิดแล้วก็ทุกๆ ครั้งที่มีโอกาสก็จะตอบเขาด้วยตัวผมเองเสมอ
คำถามสุดท้ายแล้วค่ะคุณกรณ์ต้องสุ่มจับแล้วคำถามสุดท้ายเลยดีกว่า
เรื่องให้ผมแล้วกัน
อันนี้ดีกว่าค่ะ
หยิบไปต้องสองอันนะโอเค
อุ้ยคำถามสุดท้ายแล้วนะคะถ้าเป็นคำถามที่แรงทีมงานคิดนะคะไม่ใช่ดิฉันคิดนะคะ
ช่วยเล่าเบื้องหลังของการเลือกใช้ชื่อชาติพัฒนากล้า
โอ้โหคำถามแต่ละอย่างโดนมากทั้งนั้นเลยอ่ะคุณกรณ์
ใช่ เอาคำว่ากล้าก่อนเพราะ
ต้องกล้าก่อน
ตอนที่ตั้งพรรคใหม่เราก็คุยกันเยอะผมเนี่ยโยนคำถามลงไปใน Facebook
ค่ะ
บอกว่ากำลังตั้งพรรคช่วยกันตั้งชื่อหน่อยปรากฏว่ามีแฟนคลับพี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยกันเสนอชื่อมารู้ไหมว่ากี่ชื่อ 120,000 กว่าชื่อ
โอ้โห
ไม่นานผมตกใจมากว่าก็ดีนะทุกคนมีความรู้สึกสนุกไปกับเราอยากมีส่วนร่วมสุดท้ายเราก็เลยเรียกประชุมนะครับเราก็มานั่งคุยกันว่าเราควรจะตั้งพรรคอะไรดียังไงดีกรองลงมาเป็นคำว่ากล้าเพราะว่าเรามองว่าคนพูดเก่งเยอะในวงการการเมืองคิดดีก็เยอะนะฮะแต่มันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะมันขาดความกล้าก็เลยบอกว่าโอเคกล้าหลายคนก็ทักบอกพยางค์เดียวไหวเหรอก็ไม่เป็นไรนะคนจะได้จำได้ง่ายๆนั่นคือจุดเริ่มต้นของคำว่ากล้าพอเราไปจับมือกับทางชาติพัฒนาซึ่งเป็นพรรคเก่าแก่นะครับแล้วก็ชื่อชาติพัฒนาของเขาเนี่ยก็มีตำนานแต่งตั้งโดยอดีตนายกรัฐมนตรีคุณชาติชายชุนวันเขาก็มีความรู้สึกว่านี่คือเขาก็อยากรักษาไว้เราก็เข้าใจในขณะเดียวกันเราก็จะบอกว่าเฮ้ยเรามาด้วยความกล้าเราก็อยากเก็บคำว่ากล้าไว้เราก็
ค่ะ โอเค
เสนอความจริงคนทุกคนที่กำลังเชียร์เรื่องของการรวมพรรคเนี่ยก็เสนอว่าเป็นกล้าพัฒนาชาติน่าจะเป็นชื่อที่เข้าใจได้ซึ่งแน่นอนที่สุดพูดตามตรงเลยผมก็เห็นด้วยผมก็เสนอกับทางพรรคพวกที่ชาติพัฒนาบอกว่ากล้าพัฒนาชาติความหมายดีแต่เราก็มีความรู้สึกไม่ได้ว่าเขาก็คงรู้สึกอ่ะพรรคเขาอยู่มาตั้งนานเราเพิ่งตั้งแล้วเอาชื่อเราขึ้นก่อนอันนี้พูดกันตามตรงเลยนะครับ
โอเค โอเคตามตรง
เราก็เลยบอกโอเคถ้างั้นไม่มีปัญหา
เราอยู่หลังก็ได้
ชาติพัฒนากล้าแต่มันก็แบบแปลกๆคนแซวกันเยอะกลายเป็นไวรัลมีมีมออกมา
โอ้โหแซวเยอะมากคุณกรณ์วันนั้นดิฉันเห็นนะคะแอบเห็นทวิตเตอร์ที่คุณกรณ์แฮชแท็กกล้าพัฒนาชาติแต่บอกว่าเปลี่ยนชื่อพรรคแล้วเป็นชาติพัฒนากล้าสรุปว่าเป็นพรรคชาติพัฒนากล้าหรือกล้าพัฒนาชาติกันแน่คะตอนนั้น
ใช่ไหม ใช่ เป็นพรรคชาติพัฒนากล้าที่กล้าพัฒนาชาติ
โอ้ย <laughs> แล้วเขาแซว
มันกลายเป็นข่าวอะ แล้วมันก็แซว
กันหนักมาก
พอแซวปุ๊บเนี่ยคือมันก็เกิดความทรงจำเพราะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็ยังแบบบางทีขัดปากอยู่เหมือนกันนะครับในการที่พูดชาติพัฒนากล้าแต่ว่ามันก็เป็นชื่อที่มีความภาคภูมิใจในพรรคที่พวกเราทุกคนมีความอบอุ่น
โอเคค่ะกับชาติพัฒนากล้าค่ะเดี๋ยวเราไปเกมที่2กันค่ะเกมถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บปุ๊บ
ต้องเคี้ยวก่อนโอเค
ก็คือจะไม่ให้คุณกรณ์คิดเลยถามปุ๊บก็ต้องตอบเลยห้ามมีเวลาคิดใช่
ห้ามยืดเยื้อ ห้ามทำตัวเป็นคนแก่เอาเลย
ถูกต้องเพราะว่าเราคือวัยรุ่นชาติพัฒนากล้าค่ะอยากให้ดื่มน้ำให้เสร็จก่อนคำถามแรกเลยค่ะคริปโตหรือหุ้น
นะครับ หุ้น
กิมจิหรือไก่ทอด
กิมจิ
สวหรือสส
สส
รัฐบาลหรือฝ่ายค้าน
รัฐบาล
แล้วกรณ์หรือจุรินทร์
อันนี้ไม่ต้องคิดเลยครับก่อน
โอเคแล้วคำถามสุดท้ายค่ะประยุทธ์หรือประวิตรคะ
โอ้โห
โอ้โหคิดไม่ได้แล้วคุณกรณ์ คุณจะชอบใจบันดาลแรงหรือแรงบันดาลใจคะ
อนุพงศ์ ขอบคุณมากครับ
ขอโทษด้วยนะคะถ้าเล่นอะไรแบบเพี้ยนๆ